เลย แล้วเล็กที่หลีมั่ง
ลูกลูกมันลูกมันนะลูกมัน
โอ้กดถ่ายตังโดนบ่ถ่ายให้พะนะ
โอ้ยตัวเล็ก
สวัสดีค่ะอันนี้กวางดาวอันนี้พาน้ำใสมา
ลูก ลูกตัวเล็กกินไหม
มาดูสวนสัตว์นะครับศรีสะเกษโอ้โหลูกมันมีลูกด้วย อุ้ยเอาไปเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
ให้อยู่ให้ได้ได้ได้
ไหนหันหน้ามานี่ก่อนหันหน้ามานี่ก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะคนดูก่อน นี่หันหน้ามาหันหน้ามา
ลูกมากินเร็ว เฮ้ย
อย่าเอามือไปล้วงนะมันแหบเอานั่นน่ะ
ทำไมลูก
วันนี้มากับใครคะนี่ใครนี่
ตามลงปลาปลา
ไม่นี่ใครนี่ชุดสีชมพูนี่ใคร
น้ำใส
พี่พี่อะไร
นี่น้ำใส
ค่ะสวัสดีค่ะหรือยังนี่สวัสดี
ไปเร็วไปเร็ว
นี่สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะสวยๆก่อนอ่ามา เร็วนะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะนี่นกกระจอกเทศนี่เห็นไหมนี่นกกระจอกเทศนี่
อะไรอ่ะ นกก
ขนไปหมดแล้วเนี่ย
เขาตัดเนี่ย
นี่นกกระจอกเทศ สองตัว เขาไม่สนใจเลย
เฮ้ย
อย่าอย่า
เฮ้
เดี๋ยวมันวิ่งมาจิกนะอย่านะ
ย ตัวนี้ เอ้ย
เออ
โอ้ยช่วยเอ็มฉันอะไรล่ะ ฮะ ว้าว ยีราฟ
ไม่ใช่
อุ้ย
ยีราฟอยู่ไหนไม่รู้
ทำไมมันมาตั้งมาอยู่นี่ด้วยล่ะ
มา มานี่เร็ว
ไปยี่
สวัสดี บ๊ายบาย
ไปเล่นด้วยกันไหม
เออมาเล่นด้วยกันไหม อันนี้เก้ง
เก่งโอ้ยกินอะไรอยู่ แล้วแล้วเพื่อนไปไหน
เพื่อนไปไหนเออถามที่เพื่อนไปไหน
เพื่อนอยู่นี่เหรอ
อันนี้ อันนี้เก้ง
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
วางเปล่า
เออกวางดาว
นี่เร็ว
วันนี้เดียวไปไหนทำอะไรคะ
นี่เร็ว
ไปทำอะไรคะ
จับไว้ได้นี่
นี้สวนสัตว์ศรีสะเกษก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็คือมีประมาณนี้เนาะอันนี้กวางป่า อันนี้กวางดาว นะครับเพราะว่าสวนเป็นสวนสัตว์ที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ของศรีสะเกษเองนะครับ โอ้นี่เราก็จะมาดูอะไรนี่ ดูวัวแคะ ดูดิ
ดูแท้
วัวแคะกับ
ค่าไฟฟ้าขึ้นอีกแล้ว
พ่อไม่ได้ไปนี่
ฮะ
อุ้ยนานย้อยจังเลย
ค่าไฟ
ค่าไฟใคร
ความหวังหมัง
อันนี้วัว
โอ้อันนี้ อันนี้ควายนี่ควาย อันนี้วัว
อันนี้แพงด้วยนี่
ว่าจากคว วิ่งแล้ว
อย่านะมันขวิดเอานะ
ฟันเหยินเห็นไหมมันชนกันแล้วเห็นไหมหนุ่มชนกันแล้วหนุ่มเห็นไหมมันชนกันแล้วหนุ่มเห็นไหม เห็นไหมหนุ่มชนกันแล้วหนุ่ม เห็นไหมมันเกิดกันแล้วเห็นไหม
จะทำอะไร
มันชนกัน
ไม่ใช่การอย่ามาหน้าดิ
เห็นไหมหนุ่มมันชนดูเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หรือว่าเขาเรียกว่ากระทิง
วิ่งมาทำอะไร
หืม
ทำอะไร
ไม่รู้ดิมันชนกัน
เราตั้งหนึ่งชนกัน
อืม นุ่นนกยุงอยู่ข้างในเห็นไหมนกยุง นุ่น
แล้วก็ แล้วใครจะจีบมันนั่น
ไม่ใช่จิ๋ม
อะไร
จูมัน
แล้วก็จะจูมัน
ไม่มีใครตัดเห็นไหมไฟไป
นั่นนั่น
ไป
แม่ไม่ตัวเล็ก
นมหมดยัง ดูที่หมด เนาะ นี่หงหงหงนี่เห็นไหมหงนี่อันนี้หงหรือห่านนี่
อ่าน นกกระจอกเทศ
เปียก
อันนี้ห่านแล้วก็นกกระจอกเทศเห็นไหมนุ่น
อันนั้นลูกมันแน่เลย
ไหน ไหน
กรงนู้นอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือโตโตเต็มที่แล้วดูขนดิ
ไปเดินต่อ นี่อันนี้เรืออะไรนี่กรงอะไรนี่
ต้องดู
แมวดาว
กลัวอะไร
แมวดาวอยู่ไหมอะ
กลัวอะไรอ่ะ
แมวดาว
ยังมองไม่เห็น
สมดเช็ด
ดูไหมแมวเราอ่ะ
ไหนอะชะมดเช็ดอยู่ไหนอะ ไม่มีแล้วเหรอ
หมาไม้
ไม่ อยู่
หมาไม้
โอ้นอนอยู่
ห้ามเข้า เขตอนุบาลสัตว์ อ๋อเป็นตัวเล็กมันใช่ไหม
ใช่
ไป
ตัวอะไรนะ